วันนี้อยู่ในข่าวนะครับ
ถ้าเกิด มาเล่นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเจอฆาตกรใช่ไหม ให้กด leave นะในแบบของเรานะ
อืม นะครับ
แต่ถ้า
อืมตอนก็กลับเข้ามาอยู่กันในข่าวเรื่องเด็ดเย็นนี้เอ้ยไม่ใช่เรื่องเด็ดเย็นนี้หรือว่าเราเราพ้องข่าวเนี่ย ไม่อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเออร์เบอรี่นะครับ อย่าลืมไปกินกันเยอะๆด้วยนะครับแต่เขาปิดแล้วอ่ะ มันก็เป็นของเรื่องมันก็จะเป็นเรื่องความทรงจำ
ไม่ไม่เชื่อดูดูเรา
ตึง ตึง ตึงตึงไม่เป็นไรเพื่อน
ดู
ถึงเขาจะไปแล้วชาบูที่
ดูเราแชร์หน้าจอเดี๋ยวเราทำ
ที่ดีของเรามันไปแล้วล่ะตึงตึงตึง
ดูเราแชร์หน้าจอเดี๋ยวทำให้ดู แชร์หน้าจอเดี๋ยวทำให้ดู
ตึง มันก็คงจะไปแล้วล่ะคือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วตึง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  ชาบูที่เราเคยกินมันก็ได้สูญหายไปบนโลกนี้ไอเดี๋ยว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 นายจะบอกว่ามันที่มันบอกว่าสูญหายไปโลกโลกมันจุดจรวดออกนอกโลกหรือเปล่า มันคือเรื่องจริง
เป่าผมนะมี
อื มไม่ มันไม่ได้สูญหายมันปิดอยู่เฉยๆมันก็ปิดอยู่เฉยๆแหละ มาเข้าเรื่องต่อตึง ถึงมันจะปิดแล้วแต่พวกเราก็ยังจำเขาได้อยู่ ตึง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 พวกเราจะได้จำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้านี่มันเกี่ยวกับกูด้วยเหรอ
ไปเป่าผมให้เรียบร้อยแพ้เพื่อไปเกม
ด็อกเตอร์กูให้บอกมาได้ยังไง โอ้รู้สึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ โอ้ดูบ้านพวกเราดิมีกล่องเพียบเลยมันมันส่งอะไรอ่ะเขาไม่ได้ส่งอะไรหรือเปล่า ส่งไม่รู้ การบริการหุ่นยนต์มาแล้วครับ
ไปเลย
คลิปนี้ดูไม่มีประโยชน์ เลยอู้อร่อย
ให้น้องเป่าผมนี่นะนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามาดูข่าวทางนี้นะครับแฟชั่นดิสแทนซิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมพลทหารทุกท่านทุกคนทุกชาติเดี๋ยวบางคนบางคนเขาไม่ได้เป็นพลทหารนะครับเขาจะเรียกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อืมมังนะโอ้พูดไม่ได้ก็พูดไม่ได้เดี๋ยวพูดได้ว่าพูดพูดพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้อยู่ๆมันพื้นแล้วเตะปัง แรงแรง แรงมาก มากมากเลยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าคลิปอะไร นั่นแหละใช่มันคือคลิปสนทนาที่แสนจะแย่ที่สุดในโลกด้วยว่ากันเวลามาเบว่าเบบูบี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 ฟังเขาไม่เข้าใจเลยฟังไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจถ้าฟังไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเป็นเป็นเป็นฟังไม่เข้าใจก็ไม่ฟังเลยฟังไม่เข้าใจเหมือนกันฟังไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจไม่ใจไม่ใจไปฟังไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจไม่ใจไม่ใจไม่ใจฟังไม่เข้าใจไม่ใจไม่ใจไปไปฟังไม่เข้าใจไม่ใจไม่ใจไม่ไปฟังไม่เข้าใจไม่ใจไม่ใจไปไปโอ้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 ไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิดเดียวอู้อู้ตามไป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 มันก็เข้าใจแล้วว่าจะมาพูดอะไรอะไรมันก็พูดเข้าใจอยู่แหละแต่มันก็พูดไม่ชัดนะมันจะเป็นอะไร ไปนั่นไงไม่เข้าใจอีกแล้วแวบเร็วเกินไปหรือเปล่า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 เอ้ยนายถูกหมดเลยแน่ฉันอยากลองทำบ้างมันจะมันจะไม่ได้มึงจะมึงไม่รู้เรื่องอีกแล้วว้า ว้า เราจะมาลองฉันบ้างมันเป็นร้านค้าของฉันมันเก่งมากเดอบีบูบีบูบีบูบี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 ฟังไม่เข้าใจอีกแล้วฟังไม่เข้าใจแยฟังไม่เข้าใจฟังฟังฟังไม่เข้าใจการทดลองของฉันมันสุดยอดมากๆเลย ฉันสามารถสร้างเครื่องยนต์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างได้บนโลกนี้ไม่ใช่หลอกหลอกไม่ใช่หลอกหลอกไม่ใช่หลอกหลอกมันไม่เข้าใจฟังไม่เข้าใจเหรอเดี๋ยวขอลองอธิบายบ้างรู้ไหมตัวฉันน่ะต้องการกินเนื้อไม่กินผักเพราะฉันเป็นไดโนเสาร์เห็นไหมใช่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 ฉันมีหูฟังอยู่บนหัวด้วยยูแล้วใครก็มีหูฟังอยู่บนหัวหรือเปล่าบางคนนะ ว่ามาก็ว่ามา ฉันมีปืนอยู่ข้างหลังแล้วใส่เสื้อดาบีคาดาสูแล้วเป็นสองแนวสองแนวมีปืนขั้นเอาไว้ มีรูปพันธิโร่แปะเอาไว้เหมือนกันฉันก็ใส่สติ๊กเกอร์ไปไว้เฉยๆนะอ๋ออย่างนี้นี่เองพอตามผมร่าง ผมเป็นฉลามผมเป็นฉลามผมเป็นฉลามผมว่ายน้ำอยู่ในห้องน้ำผมว่ายน้ำอยู่ในท้องทะเลแต่มีคนจับได้ก็คือสเก็ตเฮ้ยนายจะด่าฉันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ด่านายฉันว่าจะเป็นยังไงโอ้พูดไม่ชัดอีกแล้วป้าเดี๋ยวจะจะป้าอ่ะพูดไม่พูดพูดอ่ะพูดจะจะพูดอ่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 ะพูดจะปะพูด โว้โว้โยโยโย เล่นเอ็กโฟนกันไหมเล่นเอ็กโฟนไหมคนบางคนก็ไม่มีเอ็กโฟนอย่างพวกเราก็ฉันเป็นคนทำให้พวกนายไงนายเห็นนายชอบเล่นเกม แต่ว่าไม่มีเกมให้เล่นนั้นเลยประดิษฐ์เอ็กโฟนมาให้เล่นใช่ใช่ใช่งั้นแหละนั่นคือเรื่องดีใช่ใช่ใช่ทำไมล่ะถามไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้เดี๋ยวยักษ์ก็เป็นคนเดียวกันไม่ใช่หรือแต่คนเนี้ยคนเนี้ย ใช่ใช่ใช่แล้วฉันมาเกี่ยวบทอะไรเนี่ยเนี่ยฉันเป็นหน่วยทหารฉันเป็นหน่วยทหารหรือยังไงกันเนี่ยฉันก็เป็นแค่หน่วยทหารหรือว่าจะไปพูดอะไร เราก็เป็นคนแค่ยูทูบเบอร์ธรรมดาทั่วไปไม่มีคนติดตามน้อยมีคนติดตามแค่สองหมื่นเองนะแค่ได้ได้เฮ้ยจะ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 พูดไม่เข้าใจอีกหมดแล้ว ขอให้ถึงหนึ่งล้าน sub เร็วๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนผมไม่มี เอฟ ซี หรอกไม่มี เอฟ ซี ว่ามันแค่หุ่นยนต์ตัวกระป๋องแกนี่เป็นแค่เศษขยะใช่นายเป็นเศษขยะหรือเปล่าฉันไม่รู้ว่าจะเป็นเศษขยะหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยฉันไม่รู้ว่าจะกลัวเป็นเศษขยะหรือเปล่าไม่เป็นฉันก็เป็นด็อกเตอร์ซอม ด็อกเตอร์ไงใช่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  วู้ฉันมี ฉันมี rainbow sniper อยู่ข้างหลังและมีเสื้อ เอ็กซ์ ดี ที่ของพี่คชาอยู่ตรงนี้อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ พี่คชาจะได้รวยอย่าลืมติดตามเยอะๆเลยวู้ฟังไม่เข้าใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องดีด้วยให้มันถึงหนึ่งล้าน sub หน่อยหน่อยมันให้มันถึงหนึ่งล้าน sub หน่อยไว้